เออเอาให้แม่ชีให้แม่ชี ไปไปไปยืดออกไปออกไป มันหนีบไม่แน่นมันหลุด
มื้อนี้คนเฒ่าห่อข้าวต้มนะคะ เอาบุญมื้ออื่นกฐินมื้ออื่นค่ะ คนเฒ่าคน คนเฒ่าคนสาว คนหนุ่มนั่นคนหนุ่มใส่แว่นนั่น <laughs> สาวสาวหน่อยเต้ นี่ คนเฒ่าห่อข้าวต้มเอาบุญมื้ออื่นค่ะกฐินเด้อเชิญชวนได้เด้อค่ะ เด้อนี่ มาห่อข้าวต้มนำกันค่ะมื้อนี้มื้อโหม พรุ่งนี้งานกฐินบุญห่อข้าวต้มจ้านะคะ บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวจะพาไปเบิงเนาะค่ะเนาะ ไปไปเบิงกันเลยค่ะ มาโซนทางนี้กับมาคนดังเด้อค่ะบัดที่นี่ นะคะ โซนโซนคนดังค่ะนี่นะคะ อ้วนกุ๊บเลยนะคะโบ้ย <laughs> คนกุ๊บเลยนะคะนี่ คนดังประจำม้อยขาวเขาเด้อค่ะ อันนี้กะโซนคนดังค่ะนะคะวังหันโซนหอข้าวต้มนะคะ อันนี้โซนคนดังนะคะ มันมองบ่เห็นหยังเลยค่ะ อันนี้หมอกจำลองนะคะ หมอกจำลอง อ่า เชิญชวนได้เด้อค่ะ เด้อมาหมอกจำลองค่ะนะคะนี่ อันนี้ก็เฮ็ดนางหวานนะคะ นี่ที่ต้มนางหวาน
สีทนได้นะนะ
สีทนได้นะคะ นี่คนดัง
เขาว่าเขาว่าผู้ใดทนก้อนบ่ได้ทนยาบ่ได้ว่าซั่น กูทนดังเขา
<laughs> สีทนได้แม่นบ่
อย่าเอาอย่าเอาหมูเนื้ออย่าเอาอันอิหยังวะเนี่ย
<laughs> นี่สีทนได้นะคะเนี่ย ไปไปเบิ่งโซนอื่นกันเลยค่ะ อันนี้หอย
โอ้โห
ผลไม้งานกฐินนะจ๊ะทุกคน
อะไรนะ อะไรนะ
จะบอกได้จะหาหมูใหม่งั้นหนูบอกหาได้ไหม
นี่
บื้อบื้อบื้อ
มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
จะบอกหาใหม่สักแปดคน
สาวน้อยอ้อยคั่วนะจ๊ะทำครัวจ้า เนี่ย เนาะค่ะ เออ อันผัดอีหยังคะหญิง ผัดหมี่โอเค ผัดหมี่นะคะนี่ เชฟกระทะห้างมาเองเลยเด้อค่ะ โอกระทะใหม่ติค่ะ เสียบกระทะใหม่เด้อค่ะ เด้อนี่กำลังทอดไก่เด้อค่ะ โอ้ผลงานจ้าผลงานนี่ค่ะ ผลงานนะคะ อันนี้แผนกข้าวต้มค่ะนะคะเฮ็ดยังค่ะ
ต้มใบตอง
ต้มใบตอง
อืม ดูละ
โอ้ต้มใบตอง
ต้มใบตองใบตองเต็มเลย
จริงๆด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้ม นางหวานนะคะเนาะ นั่นจะเป็นแผนกผัดหมี่นะคะ นี่นะคะ งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่กูแหละ
เอาคนไปอีกทีบางงานเลย
ไปกันว่าบอกขึ้นมาบอก
เอากระมัง
อันนี้
กระมังขาวไปอีก
แผนกข้าวต้มนะจ๊ะข้าวต้ม อันนี้ต้มใบตองนะจ๊ะต้มใบตองข้าวต้มหม้อใหญ่ๆเลยจ้า ขายยังไงขายยังไง
มาดูเด้อมาดูเด้อ ดูเด้อใครเคยเห็นต้มใบตอง
ค่ะ ขายยังไงเนี่ย
นะ ไอ้ไงกะแกเอาตังค์มาแกก็เอาของไป
ยังไงเนี่ย
เอออย่างนั้นแหละ
โอ้ เอาเงิน
เอาตังค์มาก็เอาของไป
เอาเงินมาเอาของไปว่างั้นขายเท่านี้แหละทุกคน อ่า นี่ก็ทอดไก่นะจ๊ะทอดไก่ ฮะ ลงหลายโพดแต่ลงหลาย ลงหลายแซ่บหลายบ่เป็นหยังค่ะ เบื้องหลังเบื้องหลังของความแซ่บเป็นจังซี่ล่ะค่ะ อืม
ฝามันใหญ่
อัน วันเนย จอบกินข้าวต้มเหรอ จอบกินข้าวต้มเหรอเธอ เออ มาจอบกินข้าวต้ม อืม อันนี้นักซิมประจำม้อยขาว หมูอ้วน หมูอ้วน อ่า ได้กินไก่รางวัลกินไก่ งานกฐินจ้า มาแคนผลไม้น้ำกันเด้อค่ะ เอาบุญกฐินน้ำกันจ้า บุญกฐินสายวัดป่านะคะ มามาค่ะ มาค่ะ ผู้ใดจะเฮ็ดโรงทานมาได้เด้อนะคะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ใครที่จะทำโรงทานมาได้นะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวบรรยากาศให้ดู ร่มรื่นเงียบสงบนะคะ นี่ค่ะ โซนทางในน่ะก็จะเป็นห่อข้าวต้มนะคะ ห่อข้าวต้มอยู่ข้างในนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดู ยางพาไปเบิ่งจากเขานะคะ ห่อข้าวต้ม ผู้เฒ่าผู้แก่ นะคะ บรรยากาศพาไปเบิ่ง ห่อข้าวต้มกันนะคะ อันนี้เจ้าหมูอ้วนค่ะ เจ้าหมูอ้วนนะคะ ไม่ใช่เจ้าหมูเด้งนะ หมูอ้วน หมูอ้วน ทักทายหน่อย นี่เจ้าหมูอ้วนนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้ นี่ อันนี้โซนคนเฒ่าห่อข้าวต้มเนาะค่ะ นี่นะคะ
อยู่บ้านฉันบ่ถาม
อันนี้นะคะบุฟเฟ่เด้อนะจ๊ะ บุฟเฟ่ข้าวต้มขนมสามารถทานได้เลยเด้อค่ะนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่นี่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะคะ นี่ มาได้นะคะ มาได้นะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
นี่นะบ่
มาเอาบุญบ้านเฮาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทอดมื้อนี้วันโฮมนะคะ
จ้าไทยดอก
คนก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ
เดี๋ยวไทยที่ท้องแล้วก็ไทยที่ทาง มันก็ไม่
มาเบิ่งค่ะ
มีใช่
พุ่นน่ะ ห่อข้าวต้มห่อข้าวต้มนะคะข้าวต้มข้นนะคะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มข้าวต้มมัด
เออ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มโคน
ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด
บ่แม่น บ่แม่นเฮ็ดไว้แล้วกันหลายอืม
อย่าล้าวไหลมาติ
บ่แม่นเฮ็ดสวนปอจะได้เฮ็ดโคนปอต้มมัด
นี่นะคะ
ไก่ล้าวเนาะ อืม
ข้าวต้มมัดข้าวต้มข้น อันเดียวกันบ่ฮึ <laughs> อ่า
ต้มมัดกับข้าวต้มโคนกันเดียวกันนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ